ครับก็สวัสดีครับพบกับผมใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยน ลูกบิดประตูบานเลื่อนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับบานเลื่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม บานเลื่อนก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ เราก็จะมาเปลี่ยนลูกบิดที่มันพังนะครับ ที่มันเสียแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนดูว่า ผมจะมีวิธีการเปลี่ยนแบบไหนทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปดูกันเลยว่าเราจะทำแบบไหนครับ บานเลื่อนมันก็จะต่างกันกับบานสวิงนะครับ กุญแจมันก็จะต่างกันกับบานสวิงนะครับ ไปดูนะครับบานเลื่อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็มาไขตัวนี้ก่อนนี่นะครับ ไขหน้ากากนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นหน้ากากนะครับ แบบนี้ นี่เราก็จะออกมา แบบนี้นะครับ เราจะไขมันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดหน้ากากตัวนี้ออกมานะครับ แน่นหน่อยครับเราก็ถอดออกมา นี่ ถอดออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี กระดาษอยู่ในนี้ครับ แล้วก็จะมีน็อตเห็นไหมครับ นี่จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีสองตัวเลยนะครับ บนล่างนะครับ เราก็จะเอากระดาษนี้ออกมาก่อนเพื่อซับ กระดาษนี้สำหรับเอาไว้ซับให้มันหนุนขึ้นมานะครับ หนุนเพื่อที่จะเอามาลอง ตัวหน้ากากปิดตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะมาถอดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาถอดตัวล็อกสลักก่อนนะครับ นี่ ล็อกสลัก เราก็จะถอดสลักนี่ออกเห็นไหมครับ สลักมันก็จะมีสองตัวนะครับ นี่แบบนี้อีกข้างนึงมันหลุดไปแล้ว มันก็จะมีสองตัวอย่างนี้สลักเสร็จปั๊บเราก็มาเอาตัวนี้ออกตัวใน นี่ นี่ตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้ สองตัวเลยเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาไข น็อตตัวนี้ออกนะครับ ไขน็อตตัวนี้ออก ตัวล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นน็อตตัวบนนะครับ คนเดียวนะครับ แล้วเราก็ออกครับแบบนี้ แล้วเราก็มาถอดออกนี่ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาของใหม่ตัวนี้ออกมานะครับ นี่ตัวนี้ ของใหม่ออกมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของใหม่ ของเขาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ของใหม่เราเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะแกะไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวที่มันล็อกด้านตัวนี้ออกก่อน ตัวใหม่เรานะครับ เราก็ทำการ แกะไอ้ตัว ขันกุญแจตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เอามาประกอบนี้นะครับ เราก็จะประกอบเหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูทีละขั้นตอนไปเลยนะครับ นี่ถอดออกมาแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็จะเอายัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะขันน็อตทั้งสองตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตนะครับ นะครับ อุปกรณ์มันก็จะใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ นี่ อุปกรณ์ก็ใส่ถุงมาเราก็จะเอาน็อต น็อตออกมานะครับ ออกมาใส่เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็จะใส่น็อต ไปแล้วนี่นะครับน็อตหนึ่งตัวเราใส่ไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาใส่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวล่างนี่เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมนะครับว่าตัวในนะครับ ตัวในตัวล่างตัวตัวในเข้าไปอีกทีนึงครับ เราจะเจาะรูไว้นะครับ ในนี้ เราจะเจาะรูไว้เพื่อเอาน็อตเข้าไปยิงนะครับ ตัวนั้นตัวในเข้าไปในในในรูนี้นะครับ เนี่ย ในรูนี้มันจะมีน็อต ที่เราเจาะไว้นะครับ เป็นรูที่เราเจาะไว้นะครับ ด้านในเห็นไหมครับ ด้านในเราเจาะไว้ เพื่อที่จะเอาน็อตตัวนี้ครับ เข้าไปล็อกอยู่ด้านในนะครับ อีกทีหนึ่ง บางทีว่าบางทีเราใครไม่รู้นะครับ ตรงนั้นนี่บอกไว้เลยนะครับ ว่ามันจะมีรูอีกตัวหนึ่งเราแหย่ตัวนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย ตัวนี้เข้าไป มันก็จะไปล็อกด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขันกันเลย นี่นะครับ เราก็ล็อกแล้วทั้งหมดสองตัวนะครับน็อตนี่เห็นไหมสองตัว นี่นะครับสองตัวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบ ตัว ขันกุญแจนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เราก็จะประกอบตัวนี้นะครับ เราก็ตั้งเขี้ยวมันไปอยู่อย่างนี้นะครับ เขี้ยวมันจะตั้งอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปครับปั๊บ นี่แบบนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ล็อกใส่ด้านนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ด้านนี้คือเป็นด้านขันกุญลูกขันลูกกุญแจนะครับ ด้านนี้ แต่ด้านนี้ก็คือเป็นอยู่ตัวในนะครับ ก็อยู่ด้านในนี้นะครับ นี่ตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ขึ้นตั้งกันนะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ เราอย่าไปยัดคว่ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะยัดเลยนี่นะครับ เราใส่ด้านนี้แล้วก็มาใส่ด้านในนี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ลองดูบิดนะครับ เห็นไหมครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนต่อไปเราก็จะไปประกอบกับหน้ากากนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราเอานี่ออกมาแล้วเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ หน้ากากเราก็จะใส่ นี่หน้ากากมันจะอยู่อย่างนี้ครับ เราก็จะถอดออกมาแล้วก็จะใส่หน้ากาก เข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อประกอบ ก็อันเป็นอันเสร็จนะครับ นี่นะครับ เราก็ขันประกอบหน้ากากเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะขันน็อตสองตัวก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ หน้ากากสักหลาดก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จวิธีการเปลี่ยนกุญแจบานประตูบานเลื่อนนะครับ บานประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เราก็มาเอากุญแจลองนะครับ กุญแจเขาก็จะมีให้สามดอกนะครับ แบบนี้ นี่ปั๊บ นะครับ มันจะติดหน่อยครับ อย่างนี้ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับกุญแจ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเลยนะครับว่าอยู่ไหม ครับ ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะล็อกเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เปิด นี่ เรียบร้อยครับผม ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการเปลี่ยนกุญแจบานเลื่อนกระจกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ